เสียงสะอื้นไห้รำพันอย่างน่าเวทนา ควันไฟจากการเผาศพ ยังสว่างโพลงอยู่ ดูไม่รู้จบสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนฐานันดรใด ต่างล้มตายเป็นใบไม้ร่วง ทุกคน ต่างสิ้นหวัง ใครจะเยียวยาคนกำแพงเพชรได้
ชาวกำแพงเพชรของเราล้มตายมากมายอย่างนี้ จะมีเพียงพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างพระแก้วมรกตเท่านั้น ที่จะขจัดโพยภัยได้
พระยายานดิตเจ้าเมืองกำแพงเพชรของเรา กำลังไปอัญเชิญพระแก้วมรกตเพื่อมาโปรดสัตว์ที่เมืองกำแพงเพชร ขอให้พวกเราเตรียมตัวเตรียมใจถวายการต้อนรับพระแก้วมรกต
ทันใด เสียงประกาศก้องดังไปทั่วเมือง คือเสียงของพญายานดิตเจ้าเมืองกำแพงเพชร
พี่น้องชาวกำแพงเพชร ข้ามีข่าวดีจะมาแจ้ง ขณะนี้พระแก้วมรกต เสด็จมาโปรดสัตว์ที่เมืองกำแพงเพชรแล้ว พระแก้วมรกต เสด็จไปโปรดสัตว์ที่ใด จะยังความร่มเย็นมาสู่เมืองนั้น โรคภัยไข้เจ็บ ความโหดร้ายและทารุณจะหมดสิ้นไปจากเมืองกำแพงเพชร พระแก้วมรกตประทับอยู่ที่มณฑปวัดพระแก้วกลางเมือง สิ้นสุดกันที สำหรับโรคภัยไข้เจ็บและโรคระบาด ต่อจากนี้ คนกำแพงเพชรจะเป็นสุขกันเสียที
ด้วยพระบารมีและพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของพระแก้วมรกต โรคภัยไข้เจ็บ ความยากจนหายไป จากเมืองกำแพงเพชรอย่างสิ้นเชิง ยังความรื่นเริงบันเทิงใจและความผาสุกกลับมาที่เมืองกำแพงเพชรอีกคราหนึ่ง ราษฎร พากันมาร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน
เรายินดี เชิญที่มาเล่นฟ้อนรำเชิญที่เชิญที่มาเล่นฟ้อนรำขอเชิญสาวงามฟ้อนรำถวายเจ้าพ่อ อันนี้ดารูปรอคิวต่อคิวต่อข้างเดียว พายเรือมารับ ขากลับจะได้นำเที่ยว ไปเรือคนเดียวน้ำเที่ยวสาวพายมาน้ำเที่ยวน้ำเที่ยวสาวพายมา โอ้กำแพงเมืองทองมองดูทั้งสวยวิไล เลี้ยวมองไปทางไหน ล้วนแล้วจะเป็นฝึกแผ่นตะละลันตะละสวยงามธรรมชาติล้วนสะอาดในยามค่ำคืน สวยงาม ชื่นบานพาให้สุขใจ โอ้กำแพงเมืองทองมองดูทั้งสวยวิไล เลี้ยวมองไปทางไหน ล้วนแล้วจะเป็นปึกแผ่นตะละลันตะละลันสวยงามธรรมชาติล้วนสะอาดในยามค่ำคืน สวยงามระรื่นชื่นบานพาให้สุขใจ
ท่ามกลางแสงจันทราที่ทอแสง จับท้องน้ำริมกำแพงเมือง สะท้อนแสงเงางามประวับวามระยิบระยับ ผู้คน พากันเงียบหลับหมด เหลือเพียงหนุ่มสาวสองคน อยู่ริมป้อมมุมเมือง
สงครามสิ้นสุดแล้ว พระเจ้าตะเบงชเวตี้ยกกองทัพกลับ หลังจากตีกรุงศรีอยุธยาไม่สำเร็จ พม่าเกิดกรียุทธ พระเจ้าตะเบงชเวตี้จึงยกกองทัพกลับ ผ่านมาทางด่านแม่ละเมา คงไม่ผ่านกำแพงเพชร กำแพงเพชรของเราคงสงบสุขเสียที พี่กำลังคิดว่า
พี่กำลังจะบอกอะไรฉันเหรอ สงครามที่ผ่านมา อยุธยาของเราบอบช้ำมาก ต้องสูญเสียมากมาย ทั้งไพร่พล ช้างม้า และบุคคลสำคัญ
ถ้าพี่จะขอแม่พิงแต่งงาน แม่พิง จะให้พี่ไปสู่ขอเมื่อใด เราจะได้ไปหาฤกษ์ด้วยกันกับหลวงตา
ขณะนี้บ้านเมืองของเรากำลังสงบสุข เพื่อนบ้านของเรากำลังเก็บเกี่ยวข้าวเข้ายุ้งฉาง มา เราไปช่วยเพื่อนบ้านกันเถอะ เดี๋ยวทัพพระเจ้าตะเบงชเวตี้ผ่านมาทางกำแพง อาจจะเข้าตีเมืองกำแพงเพชร
แม่พิงพี่ถามว่าจะให้พี่ไปสู่ขอแม่เมื่อใด แม่ยังไม่ตอบพี่เลยนะ
พี่เพชร พี่ว่ากำแพงเราจะเกิดศึกอีกหรือไม่
แม่พิง แม่พิง พี่จะให้แม่มาสู่ขอแม่พิง ปลายปีนี้ พี่กำลังจะได้รับพระราชทานยศให้เป็นพระพิพิธอภัย ถ้าพี่ได้รับพระราชทานยศแล้ว เราจะแต่งงานกัน แม่พิงอาจได้เป็นคุณหญิงของพี่ หรืออาจได้เป็นท่านผู้หญิงของพระยารามแห่งเมืองกำแพง ตระกูลของเราอยู่กำแพงมาช้านานและเป็นขุนศึกของกำแพงมาหลายชั่วคน เจ้าพ่อของพี่ก็เป็นพระยารามเจ้าเมืองกำแพงเพชร เราจะร่วมกันดูแลแผ่นดินกำแพงเพชรเหมือนกับปู่ย่าตาทวดของเรา ที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อเมืองกำแพงมาตลอด
พี่เพชรเห็นสมควรอย่างไร พี่ก็ดำเนินการมาสู่ขอกับพ่อแม่ก็แล้วกัน ฉันรอพี่ได้เสมอจ้ะ
หลวงเพชร หลวงเพชร พระเจ้าตะเบงชเวตี้เข้าตีเมืองกำแพงเพชรเหมือนอย่างที่พวกเราคาด ระดมทหารและกวาดต้อนผู้คนเข้าเมืองเรา
แม่พิงไปบอกพวกผู้หญิงนะให้เก็บข้าวของเตรียมต่อสู้ เตรียมเสบียงอาหารเอาไว้ให้ทหารของเรา ขุนเมือง ท่านเตรียมไพร่พลให้พร้อม รวมทั้งปืนไฟของโปรตุเกส ปิดทุกช่องของกำแพงเมือง พลธนูพวกกรวดทรายเตรียมไว้ให้เต็มอัตราศึก พระเจ้าตะเบงชเวตี้คงคิดปล้นเมืองแย่งชิงข้าวปลาอาหารและเสบียงกลับหงสาวดี